รถนะครับตามพระราชบัญญัติรถยนต์มีทั้งหมดสิบเจ็ดประเภทนะครับมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนนะครับ แล้วก็รถนั่งแบบเกินเจ็ดคนนะครับรยหนึ่งก็คือเป็นรถนั่งนะครับเป็นรถนั่งนั่งได้ไม่เกินเจ็ดคนนะครับรหัสรยจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับรหัสรหัสพรบเวลาเราออกมาจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็คือเป็นรถนั่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง รถนั่งส่วนบุคคลนะครับ ต่อมาคือรถนั่งส่วนบุคคลเกินเจ็ดคนนะครับก็จะเป็นพวกรถตู้รถอะไรนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรยสามนะครับก็รถยนต์ส่วนบุคคลรถบรรทุกส่วนบุคคลนะครับก็คือเราส่วนใหญ่แล้วเราใช้กับตัวเองนะครับไม่ได้ใช้ลักษณะของเชิงพาณิชย์เป็นหลักครับก็จะออกเป็นรยสามในใน ในนั้นคุณนะฮะในในสำเนารถนะครับสี่รยสี่นะครับก็รถสามล้อส่วนบุคคลนะครับก็มี ห้าครับรย ห้าก็เป็นรถรับจ้างระหว่างจังหวัดนะครับรยหกก็จะเป็นรถบรรทุกโดยสารนะครับไม่เกินเจ็ดคนเห็นไหมรถบรรทุกโดยสารไม่เกินเจ็ดคน แล้วก็รยเจ็ดนะครับรถยนต์สี่เอ่อสี่ล้อเล็กรับจ้างนะครับแล้วก็รยแปดก็คือรยแปดนะครับก็คือรถยนต์ รับจ้างนะครับสามล้อ
เปล่าฉันรู้ว่าพี่บัวเขาส่งมาไอ้นี่เขาเป็นไลฟ์สดเหรอหรือว่า
นะฮะโอเค ไปต่อนะครับรยนะครับรยเก้านะครับก็จะเป็นรถยนต์พวกบริการธุรกิจนะแล้วก็รยสิบจะเป็นรถบริการทัศนาจรนะครับรถพวกนี้จะเป็นรถป้ายเขียวเขียวอ่ะนะครับซึ่งซึ่งจะเป็นรถที่ รับคุณจากสนามบินมาโรงแรมเห็นไหมถ้ารถรับคุณจากสนามบินมาโรงแรมแล้วป้ายเขียวพวกนี้บอกเลยนะฮะถ้าใครหาเบี้ยอยู่
รู้แล้วรู้แล้ว
นะครับ เบี้ยพวกนี้จะหายากนิดนึงก็จะแพงด้วยนะครับ ต่อมาครับรถยนต์ใช้บริการให้เช่านะครับแล้วก็รยสองคือรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลครับรยสิบสามก็เป็นพวกรถแทรกเตอร์รยสิบสี่ก็รถบดถนนนะครับรยสิบห้าก็คือรถใช้ในงานเกษตรกรรมนะครับรยสิบหกคือรถพ่วงนะครับ และรยสิบเจ็ดก็คือรถจักรยานยนต์สาธารณะนะฮะมีสิบเจ็ดรยหรือ รถตามพระราชบัญญัติของพรบมีสิบเจ็ดรยนะฮะแต่ว่าหลักๆเลยเราจะเจอคือรย
อนุวัฒน์ ของ
หนึ่ง สอง
ไม่มีแล้วเขามีหมดแล้วดูทุกหมดแล้ว
นะฮะ สาม นะ
อ้าวคุณไม่ฟังอนุวัฒน์อ่ะ
ฟังก็ฟังไม่รู้ฟังยังไงแล้ว
ไม่ใช่เนี่ยน้องก็ติวสดเนี่ย
รู้ตัวเราเคยฟังมาแล้ว
อ่ะ ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปเลย พวกนี้เราถามว่าเฮ้ยรอยอที่เป็นลักษณะของใช้ส่วนบุคคลนะครับหรือว่ารถตามพระราชบัญญัติ ของพรบเนี่ยใช้ส่วนบุคคลเนี่ยมีกี่ประเภทตอบสี่ประเภทนะครับคือมีรถนั่งส่วนบุคคล นั่งไม่เกินเจ็ดคนส่วนบุคคลรถนั่งเกินเจ็ดคนแบบส่วนบุคคลนะครับรถบรรทุกส่วนบุคคลแล้วก็รถ สามล้อรถจักรยานยนต์เนี่ยส่วนบุคคลนะครับจะจริงๆสามล้อกับจักรยานยนต์เนี่ยมองเป็นอันเดียวกันนะครับเป็นรถสี่ประเภทสี่ถึงห้าประเภทครับ ตึ๊บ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 ไม่ไปนะครับ ต่อนะฮะ ปึ้งอ้าว โอเคนะครับอ่ะสีหน้าจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับตามหน้าสไลด์ รถยนต์ส่วนบุคคลมีกี่ประเภทนะครับก็ตอบเลยก็สี่ประเภทนะครับรยหนึ่งกับรย อ่ารยหนึ่งนะครับรถส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนนะครับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกินอันนี้แบบเกินเจ็ดคนคือรยสองนะครับแล้วก็รถบรรทุกส่วนบุคคลรยสาม แล้วสุดท้ายก็คือรถสามล้อหรือรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็เป็นรถยนต์รถมันถือเป็นรถยนต์เนาะรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่ารถสามล้อมันก็ถือว่าเป็นรถยนต์ได้เหมือนกันนะครับบางทีสามล้อมัน ถ้าถ้าใครเคยเห็นสามล้อฝรั่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นสามล้อที่เรามีแบบกั้นหมดเลยนะครับมันมันมองเป็นรถยนต์มันจะไม่มองเป็นรถจักรยานยนต์นะครับโอเคเพราะฉะนั้นรถรถยนต์ที่เป็นส่วนบุคคลก็เลยมีแค่สี่ประเภทเราไม่รวมจักรยานยนต์เข้าไปนั่นเองนะฮะ เพราะจักรยานยนต์เราจึงไม่ถือว่าเป็นรถยนต์นะ มันจะก็คือรถจักรยานนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคไม่รับรถคำว่าส่วนบุคคลคือไม่รับจ้างแล้วก็ไม่ได้ให้เช่านะครับเราถึงจะเรียกว่ารถส่วนบุคคลคือใช้เองนะครับใช้เองล้วนๆนะไม่ได้ไปรับจ้างใครไม่ได้ปล่อยเช่าเนี่ยก็เป็นรถส่วนบุคคลนะครับ ต่อมาครับ กรณีต่างๆที่ควรรู้เกี่ยวกับพรบนะครับใกล้จะจบในส่วนของพรบแล้วนะฮะ หนึ่งครับ กรณีประสบอุบัติเหตุเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลแต่ไม่มีเงินสักบาทเลยนะครับแต่รถเราอ่ะหรือว่ารถคู่กรณีมีพรบนะครับ ทำไงดีไม่มีเงินนะครับไปรักษาตัววิธีการง่ายๆเลยครับจะเจอข้อสอบบอกเลยครับสามารถ มอบอำนาจนะครับให้โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ไป เรียกเก็บค่ารักษานะครับกับบริษัท ไม่ใช่บริษัทก็เอาบริษัทประกันนะครับหรือกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถแต่ว่าจะได้แค่เบื้องต้นนะฮะถ้าเบิกกองทุนทดแทน นะครับอย่างน้อยก็ สามหมื่น นะในค่ารักษานะครับถ้าคุณไม่เจ็บหนักมาก สามหมื่น น่าจะพอ นะครับ ถัดมาครับความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลคุ้มครองกรณีนะครับแท้งลูกหรือไม่นะฮะก็ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนะครับที่บอกว่าเป็นแม้เป็นฝ่ายถูกนะครับมีค่ารักษาสูงสุด แปดหมื่น บาทไม่คุ้มครองนะครับกรณีอุบัติเหตุทางรถแล้วทำให้แท้งลูกคืออาการแท้งหรือการเสียลูกเนี่ยไม่ได้คุ้มครองนะครับแต่การบาดเจ็บ บาดเจ็บนะบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนะครับแล้วแล้วไม่ไม่นับแท้งลูกนะถ้ามีเหตุที่มีส่วนไหนบาดเจ็บนะครับไม่นับส่วนที่เป็นเกี่ยวกับลูกนะครับก็จะได้รับนะครับการชดเชยแล้วก็มีการรักษาให้อยู่ดีนะครับไม่สามารถเบิกได้แต่ในส่วนของการเกี่ยวที่เป็นการรักษาการแท้งลูกเนี่ยไม่ได้คุ้มครองนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการมีลูกเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็น ความต้องการของคนเรามากกว่าจริงๆมันก็ควรจะนะครับถนอมมันดีๆนะแต่ว่าของการแท้งลูกเนี่ยเราสามารถซื้อประกันบางอย่างที่คุ้มครองได้นะครับ อย่างประกันสุขภาพอย่างเงี้ยได้โอเค ต่อมานะครับ กรณีปฏิเสธการจ่ายค่าเสียค่า เสียหายเบื้องต้นนะครับถ้าบริษัทปฏิเสธนะครับค่าเสียหายเบื้องต้นผู้ประสบภัยก็ขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นได้ที่หนึ่งเลยนะครับก็คือสำนักงานกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยรถของเขตนะครับกรุงเทพก็จะมีเขตเนาะก็สามารถไปที่ กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยรถตามเขตของคุณได้นะครับสองก็คือสำนักงานกองทุนทดแทนของจังหวัดนะครับก็คือคปภ.ประจำจังหวัดแล้วก็สุดท้ายเลยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับอันนี้ก็สามารถไปขอเบิกเงินกองทุนได้เหมือนกันนะครับ กรณีซื้อรถต่อจากคนอื่นแล้วจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องเปลี่ยนชื่อมาเป็นของตัวเองนะครับคำตอบคือก็ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องอะไรครับขอแค่ เจ้าของเดิมไม่ไปยกเลิกพรบตัวเดิมนะครับพรบก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม นะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรใดทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าพรบเราคุ้มครองผู้ประสบเหตุนะครับไม่ได้ดูว่ารถคันนั้นน่ะนะครับเป็นเจ้าใครเป็นเจ้าของนะเราดูแค่ว่าหลังๆเลยเราดูความคุ้มครองพรบดูแค่ว่า รถคันนั้นน่ะไปชนใครแล้วมีผู้ประสบภัยหรือมีใครบ้างที่บาดเจ็บจากรถคันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวเราไม่ได้คุ้มครองทรัพย์สินเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ดูส่วนได้เสียที่เกิดขึ้นนะครับ เราคุ้มครองคนนะเราก็เลยไม่ได้ดูส่วนได้เสียนะครับ ความผิดนะครับตามพรบผู้คุ้มครองผู้ประสบภัยรถที่มีโทษปรับสถานเดียวนะครับ ให้นายทะเบียนนะครับมีอำนาจเปรียบเทียบปรับและให้ชำระค่าปรับจำนวนนั้นแล้วให้ถือว่าคดีเลิกกันตามประมวลกฎหมายนะครับวิธีพิจารณาคดีอาญาภายในสามสิบวันนี่โจทย์ก็เขาโจทย์ก็ถามว่าเฮ้ยกรณีถ้าเป็นโทษปรับสถานเดียวนี่ต้อง อ่าต้องพิจารณาแล้วคดีความภายในอาญาเนี่ยกี่วันก็ตอบสามสิบวันนะครับ ถ้าเป็นโทษปรับอย่างเดียวนะ ต่อมาครับกรณีผู้ประสบภัยหรือทายาทได้ได้รับความเป็นธรรมจากบริษัทประกันอันนี้ก็คือถ้ารู้สึกว่าไม่รับความเป็นธรรมนะครับก็สามารถยื่นขอร้องเรียนความเป็นธรรมที่คปภ.ได้นะครับโดยที่คปภ.เขาก็จะ จัดหานะครับแล้วก็ให้คุณยื่นเรื่องเข้าสู่รูปแบบอนุญาโตตุลาการนะครับก็คือเป็นการ ไกล่เกลี่ยนะครับหรือการ หยุดข้อพิพาทนะครับวิเคราะห์พิพาทข้อพิพาทระหว่างผู้เอาประกันนะครับบริษัทประกันแล้วก็ผู้เสียหายนะครับ การยื่นคำขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับต่อกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ นะครับสามารถยื่นได้ที่ไหนนะครับก็ยื่นได้ที่กล่าวมาเมื่อกี้ฮะ ก็คือตั้งแต่เขตจังหวัดภาคนะครับข้อนี้เจอข้อสอบแบบนี้ตอบถูกทุกข้อนะฮะมันมีสามข้อแล้วข้อสุดท้ายคือถูกทุกข้อนะครับ ไปต่อนะ กรณีผู้ประสบภัยนะครับจากรถได้รับค่าเสียหายจากบริษัทประกันไปแล้วแต่ไม่เพียงพอต่อความเสียหายที่ได้รับนะครับ คือรู้สึกว่ามัน มันไม่มันไม่ได้อ่ะคุ้มอ่ะนะครับเราก็สามารถที่จะเรียกร้องกับคนที่เป็น คนกระทำละเมิดนะครับหรือคนที่เป็นฝ่ายผิดได้ แต่ถ้าในกรณีที่มีการเข้าสู่ในส่วนขั้นพิจารณานะครับในส่วนของศาลหรืออะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องฟ้องเขาตั้งแต่ การไต่สวนชั้นต้นนะครับคือคือตามประมวลกฎหมายแล้วเนี่ยนะฮะนะตอนนี้เขาบอกว่าถ้าคุณไม่ได้ฟ้องตั้งแต่แรกเนี่ยคุณจะไม่สามารถฟ้องได้นะฮะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่แบบเฮ้ย เสร็จแล้วฟ้องเสร็จแล้วไม่มาฟ้องรอบที่สองนะครับคือไม่ได้ฟ้องตัวตัวผู้กระทำจำเลยมาแต่ต้นเนี่ย คุณจะไม่สามารถฟ้องร้องค่าเสียหายได้นะครับเพราะตามประมวลกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้น นะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้เข้าสู่ชั้นในส่วนของอ่าคดีเป็นชั้นศาลนะครับก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ที่คุณจะเรียกร้องจากผู้กระทำละเมิด นะครับ ค่าบริการทางการแพทย์ที่พรบคุ้มครองมีอะไรบ้างเนี่ยก็คือค่าห้องนะครับค่าไม้ค้ำค่าเอ็กซเรย์ค่าจ้างพยาบาลพิเศษ วงเล็บ หากแพทย์สั่ง นะครับถ้าไม่มีคำว่าแพทย์สั่ง ไม่ได้ ถ้าพยาบาลนะ ค่าจ้างพยาบาลเนี่ยนะครับถ้าหมอบอกว่าเฮ้ยอาการมันหนักมากคุณ ต้องจ้างพยาบาลพิเศษเพื่อดูแลคนคนนี้โดยเฉพาะ แล้วหมอบอกว่าเป็นความจำเป็นที่ต้องมีอันนี้สามารถเบิกได้แต่ถ้าไม่ได้วงเล็บหรือไม่ได้เขียนว่าหากไม่ได้เขียนว่าแพทย์สั่ง นะครับ อันนี้เบิกไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นความต้องการของคุณหมอไม่ได้สั่งนี่ นะฮะ ต่อมาครับลำดับการขอรับค่าปลงศพนะครับจากกองทุนทดแทนนะครับหรือค่าชดเชยก็เริ่มตั้งแต่บุตรนะครับสามีภรรยานะฮะกรณีที่จดทะเบียนก็เป็นหลักนะครับบุตรบุญธรรมตามมาบิดามารดาสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับโดยที่ต้องมีบุคคลยืนยันนะครับหรือว่ามีเอกสารต่างๆมามายืนยันนะครับ ต่อมาถ้าไม่เห็นพวกนี้ก็ญาติใกล้ชิดไปทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะของทายาทเขาจะให้บุตรก่อน แล้วก็สู่ต่อสามีภรรยานะครับแล้วถ้ามีคุณบุตรบุญธรรมก็จะตามไปที่บุตรบุญธรรมบิดามารดานะครับแล้วก็สามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียน นะเป็นหลักคือจะตามนี้นะครับแล้วถามบอกเฮ้ยอ้าวแบบนี้ สามีภรรยาสามารถอยู่ได้ได้นะครับแต่ก็ต้องมีหลักฐานอ้างอิงคือสลับกันได้นะระหว่างบิดามารดากับสามีนะฮะแต่เขาจะให้บิดามารดาก่อนเพราะเพราะว่าสามีภรรยาถ้าไม่ได้จดทะเบียนมันไม่มีหลักฐานอ้างอิงที่ชัดเจนนะครับเพราะแต่แต่ถ้าคุณมีแล้ว พ่อแม่ของฝ่ายเนี่ยไม่ได้อะไรนะครับก็สามารถเบิกได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่มีสามีแล้วเรากลัวว่าสามีจะไปใช้ชีวิตอื่นให้รีบจดทะเบียนไว้นะครับอย่างน้อยคุณจะมีสิทธิ์มากกว่าพ่อแม่เขานะครับ